เราก็ดูกันนะคะ
ตั้งแต่หนึ่งเอ้
ค่ะ
ยสิบเออสิบสี่กุมภาหกเก้าพูดผิด
ค่ะ
ภายในสิบสี่กุมภาหกเก้า
ค่ะป้าฟองคะ อยากจะถามป้าฟองอ่ะเรามัวแต่พูดถึงคุณเศรษฐาคุณอนุทินคุณอุ๊งอิ๊งเด่นอยากจะพูดถึงคนที่มีแต่คนก็คิดถึงแล้วก็เสียดายอย่างคุณพิธาค่ะนายกก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้วืดไปหมดเลยเออจะโดนยุบพรรคไปคะเนี่ยดวงอ่ะเป็นยังไง มันล่วงไพร่ไพร่ไพร่ทั้งที่มันขึ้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 นจนกระทั่งมาเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้ก็รูดลงมาแบบอย่างนี้
อาจารย์เชื่อไหมตอนเล่าเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
ป้าฟองนี่เป็นคนที่เชื่อนิด้าโพลที่สุด
ค่ะ
เป็นใครบอกว่านิด้าโพลโกหกโทษทีตอแหล
อ่า
แบบเมคข้อมูลนิด้าโพลบอกเลยว่าก่อนเลือกตั้งคุณพิธาพุ่งอุตลุดอุตลุดอุตลุด
ค่ะ
ป้าฟองไปดูขนหัวลุกสู้เลย
ค่ะ
พอช่วงเลือกตั้งคุณพิธาได้โชคเทวฤทธิ์พุ่งอุตลุดแต่หลังจากนั้นมันป้าฟองเขียนไว้ตลอดเรื่องดวงเมืองเราเอ่อหลังเลือกตั้งกุเมืองรัตนโกสินทร์หลังเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าคุณพิธาป้าฟองเขียนไว้เดี๋ยวบอกอาจารย์เลยนะขออ้างอิง
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไม่ไม่อย่างนั้นเหมือนนั่งเทียนเขียนลงในไทยโพสต์
ค่ะ ป้าป้าป้าบอกเลยค่ะ
เอ่อสิบเก้าพฤษภาหกหกคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ผู้มาก่อนกาลเวลาตั้งนาน
อืม
แล้วลืมเลิกลืมเคลียร์ตัวเอง มาแรงมากลืมเคลียร์ตัวเองเห็นไหม ท่านเคลียร์ลืมเคลียร์เรื่องไอทีวี ใช่ไหมป้าก็ถือหูอยู่นะ
มาเร็วเลยลืม
พันสองร้อยนี่ถืออยู่ถืออยู่ถืออยู่เหมือนกันนะไอทีวีอ่ะถือไว้เอ่อ
ค่ะ
ดวงชะตาล้ำเลิศเหลือเชื่อชวนตาค้างในวันเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาหกหก แต่ชะตาจะเริ่มเคลื่อนคลาคลาดคลาไปตั้งแต่สามสิบเอ็ดพฤษภาหกหกเป็นต้นไปพอชนะมาโดนร้องเลยเรื่องไอทีวีเรื่องไกลลีกิจวัฒนะเห็นไหมคลาดคลาทุกคนลุมถล่มหมดเลยและระวังตัวอย่างยิ่งอย่าทำผิดระเบียบกฎหมายเห็นไหม
ค่ะ อืม
มีแนวโน้มแล้ว
อืม
จะกระทบต่ออำนาจได้จึงต้องประคองตัวให้รอดคือระหว่าง สิบเก้ามิถุนาถึงสี่กรกฎาคมหกหก ผ่านสี่กรกฎาคมหกหกมาแล้วนะ
ใช่
แต่ป้าว่าวิบากกรรมนี้ยังจะอยู่อีกยาว
ทีนี้ไม่ได้ขัดจะถามก่อนไม่ใช่แค่วิบากกรรมตัวเขาเรียนถามตามตรงครับป้าฟองยุบยกพรรคไหมคะ ดวงพรรคอะค่ะ
ไม่มีดวงพรรค ไม่ได้ดูดูแต่ดวงผู้นำ
อ่ะความรู้สึกป้าฟองล่ะยุบไหม
ไม่ไม่รู้สึกหรอกเพราะว่าเรามีป้าฟองจริงๆแล้วป้าฟองไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรค ตรงๆถ้าถามความรู้สึกของอดีตนักข่าวนะเพราะว่าไปมันเหมือนไปลงโทษทุกคนที่
ค่ะ ค่ะ เอ่อ
ที่เขาไม่รู้เรื่องเรื่องในพรรคด้วยแต่ว่าถ้ากรรมการบริหารพรรคหัวหน้าทัพพรรคทำผิดก็ควรจะลงโทษเฉพาะคนกลุ่มนั้น
ค่ะ
พรรคเขาจะได้ไปต่อได้ขอตอบอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์ขา
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ป้าฟองค่ะอดีตผู้นำที่ใหญ่ๆโตๆอย่างเช่นเออ พูดหน่อยนะคะคิดถึงท่าน ลุงตู่กับลุงป้อมมาค่ะจะพักกันเงียบๆแล้วก็จากกันไปเฉยๆหรือคะหรือมีวี่แววจะกลับมาใหญ่โตคะ
เออ นักข่าวก็ไปถามลุงตู่นะคะว่าเป็นไงคะถ้าจะรักษาการสิบเดือน
อ่าอ่า
<laughs> ท่าน ทำหน้าเบ้
อ่า
สงสัยอยากไปเต็มแก่แล้วล่ะไม่
เอาเหรอคะ
คือคือคงเบื่อถ้าพูดตรงๆนะโอ้โห
เหนื่อยท่านคงเหนื่อย
อาจารย์ครับพอหลังเลือกตั้งมาเนี่ยนายกตู่หล่อขึ้นเยอะมากเพราะว่าหายหน้าเหี่ยวหายหน้าย่นแล้วหายเครียดแล้วคุณไปดูบิ๊กตู่ตอนนี้นะ
ค่ะ
ที่เด็กว่าขอกอดลุงทีอ่ะคลิปนั้นนะโอ้โหหล่อมากเลยอ่ะถึงรู้ว่าตอนเป็นหนุ่มต้องหล่อมากเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคอยดูบิ๊กตู่หลังวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกเก้าถึงสิบสองเมษายนเจ็ดหนึ่งว่าจะมายังไงจะกลับมาหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ดวงชะตาของท่านยังล้ำเลิศยังเจิดจ้าไปอยู่ถึงวันเกิดปีหน้านะ
เหรอคะ เหรอคะ
เออแต่ว่าจะตำแหน่งไหนเท่านั้นป้าฟองก็พูดไว้ในนี้ตลอด
อ่ะแล้วลุงป้อมล่ะ
ลุงป้อมหลังวันเกิดไปรู้สึกว่าจะสิงหานี่แหละไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่
ค่ะ
อารมณ์จะดีขึ้นมีความสุขขึ้น happy อ่ะมีความหวังขึ้นอับมาปีนึงแล้ว
เอาเหรอ
คุณลุง ลุงป้อมขอให้มีความสุขนะมีความสุขถ้าเรามีความสุขใจนะ
ค่ะ
พระเสาร์เป็นสีพระเสาร์ท่านน่าจะลัคนากันพระเสาร์เป็นเรื่องอารมณ์ท่านถ้าอารมณ์ดีสักอย่างอ่ะแล้วก็เด็กๆในดูแลท่านคงจะมีความหวังขึ้น
ค่ะ ไม่แต่แต่ท่านก็อารมณ์ดีมาตลอดเออป้าฟองมันมีอีกคนหนึ่งนะที่มีแต่คนมาพูดถึงแล้วก็กระซุบกระซิบกันใหญ่เลยว่าอยู่ๆนะม้ามืดนะระวังนะดวงดีมากเลยนะอย่างนั้นอย่างนี้ป้าฟองเคยได้ยินไหมคะท่านพีอะค่ะท่านพีรพันธ์
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิ